สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแบในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 29 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังนะคะ แนวทางจากคุณแม่โคราชเด้อพี่น้องเด้อในคลิปนี้นะคะ เป็นชุดของแถมฉบับที่ 3 ซึ่งฉบับที่ 3 นะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเขามาเป็น 0440เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้คุณแม่โคราชก็เลยได้ติดตามมาให้นะคะสำหรับชุดของแถมฉบับที่ 3 นอกจากแนวทางของหวยซอง50,000 บาทแล้วนะคะ คุณแม่แล้วก็มีแนวทางเลขต้นสนมาฝากงวดที่ผ่านมาเนี่ย เข้าเจ้าได้3โตตรงๆ แล้วก็2โตตรงๆนะคะพี่น้องคะ504กับ31เนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางที่คุณแม่โคราชนำมาฝากนะคะสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
ค่ะ วันนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วก็เลยมาถามว่าแม่มีตัวไหนมาฝากอันไหนมาฝากคะแม่คะ
ใบที่สาม
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ใบเลขแถมอ่ะใบที่สามเขาเขียนว่า1 กรกฎาคม 67แล้วก็สามเลขติดบนติดล่าง
จ้า ค่ะ
1 กรกฎาคม 67ใบที่สามมันมาแบบนี้
โอ้
แล้วก็มี7มี8มี0
อันที่ว่า3ตัวติดบนติดล่างเหรอแม่คะนี่
ใช่
อ๋อมี8มี7มี0นะคะ
จ้ะบนล่างจะมีอย่างนี้แล้วทีนี้ ไอ้ที่เขาเขียนมาน่ะมันมี87
87ค่ะ
89
89ค่ะ
85
85ค่ะ
80
80ค่ะ
07
07ค่ะ
แล้วก็97
97ค่ะ
83
83ค่ะ
86
86ค่ะ
แล้วก็มี189มาหางหนึ่งสามตัว
189
แต่ก็ไม่ได้วงหรอกแต่ว่าเขามาวงเลขสองตัว
ค่ะ
วง87
87ค่ะ
89 80
89 80ค่ะ
85
85ค่ะ
นอกนั้นไม่ได้วงแต่ว่าแล้วแต่ FC จะไปเลือกเอา
ค่ะ
ไอ้ถ้าใครเลือกไม่เป็นก็เลือกแค่ที่เขาวงไว้นี่แหละ
จ้ะ
แต่มันจะได้ไม่หลายหางแต่ถ้าใครเลือกเป็นก็ตรงกับความฝันเลยตัวนี้หรือตรงกับเลขดังหรือตรงกับเลขที่ตัวเองชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นก็ได้
ค่ะแม่
ไม่ต้องเอาที่วงก็ได้แต่มันก็พวกนี้มันน่าจะเข้าอยู่ดอก
ค่ะ
บางทีมันก็เข้าเลขไอ้หวยซอง50,000ของแถมของอะไรเนี่ย
เข้านะ
บางทีมันก็เข้ามาตรงๆเลยอ่ะ
งวดที่แล้วก็เข้าไอ้ทั้งสามชุดเลยนะคะแม่
นั่นแหละบางทีมันจะเข้าก็ลองดู
อืม ค่ะ
ให้ FC เลือกดู
ค่ะ
แล้วแม่มีเลขไอ้ มีเพื่อนคนหนึ่งเขาพอดีบังเอิญไปเจอกัน
ค่ะ
แล้วก็เลยถามเอ้าจะไปไหนเขาบอกว่า โอ้ยมาหาซื้อของไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ซื้อพรุ่งนี้จะไป ไอ้ แก้บนกับเขาว่างั้น
ค่ะ
แก้บนกับเขางวดก่อนเอาไปที่ไหนล่ะว่างั้น ต้นสนนั่นแหละโอ้ต้นสนที่คุณนายเคยพาไปนั่นแหละ
อ๋อค่ะแม่
เขาบอกว่า ต้นสนน่ะ งวดที่ผ่านมาน่ะได้เลข3ตัวเลย
อืมค่ะ
3ตัว2ตัวเลยได้ เขามีอย่างละ2คู่คู่หนึ่งก็504
ค่ะ
คู่หนึ่ง504เลขล่าง30 และอีกคู่หนึ่งอ่ะ914
อืม
31
ค่ะ
31ล่าง
เอาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้แม่เนาะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่เข้าคนละหางกัน
ค่ะใช่ค่ะ
เขาก็เลยไปแก้บนเขาถูก
อืมค่ะ
ทีนี้ก็เลยแกก็เลยถามว่าไปด้วยกันไหมล่ะว่างั้น
ค่ะ
เอารถไป ก็เลยไปวันไหนพรุ่งนี้เหมือนกันพรุ่งนี้ไปก็ไปมา
อืมค่ะ
ไปแม่ก็เพิ่งกลับมานี่แหละ
อ๋อแม่ไปมาแล้วเหรอคะ
ใช่แกไปเพิ่งกลับมานี่แหละ
อ๋อ จ้ะแม่
ก็เขารถไปแต่เช้าอ่ะ
ค่ะ
และทีนี้เลขเขาน่ะมันก็จะมี718
718ค่ะ
ล่าง80
80ค่ะ
และอีกหางหนึ่ง397
397ค่ะ
ล่าง05
05ค่ะ
มีแค่นี้แหละสองหางนี่แหละ
อืม
แล้วแต่เขาบอกว่ามันก็ มีงวดที่ผ่านมาเนี่ยตรงเด่งเลยแต่บางงวดนะต้องกลับเอาอะต้องสองไอ้สามตัวบนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามตัวบนเนี่ยเขาไอ้นั่นกัน แบบเขาไอ้ตัดเล่นอะ
ค่ะแม่
ตัดเล่นกันแล้วแต่จะตัดจะเอา
แม่ต้นสนนี้มีคนมาทรงใช่ไหมคะแม่
7 ใช่เขาก็ถ้าใครจะมาหวยเขาก็จะมาส่งให้เลย
อ๋อเหรอคะโอ้
ใช่เขาจะมีอาจารย์
จากแต่ก่อนอยู่กลางทุ่งนาเนอะต้นสนนี่แม่เดี๋ยวนี้
ใช่นั่นแหละ
พัฒนาขึ้นเยอะเลยเหรอแม่
มันก็ไปเรื่อยแต่เราไม่ได้ไปติดตามเราไม่รู้ข่าวเขาไง
เดี๋ยวนี้เขาทำศาลทำอะไรขึ้นแล้วเหรอคะแม่
เขาก็ทำที่ศาลทำเพิงทำอะไรคน
อื
นั่งคนอะไรดีอยู่ก็มีแต่พวกถูกหวยแหละเขามาบริจาคมาทำ
ม อ๋อแต่ก่อนเป็นทุ่งนาที่แม่บอกว่ามันร้อนน่ะ
ใช่ นั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาทำร่มรื่นมีเหมือนเท ทำทางเข้าเนี่ย
โอ้
ก็พวกที่ถูกหวยเยอะๆมีแต่โดยมากทางกรุงเทพน่ะ
อ๋อแสดงว่าโอ้คนถูกตลอดเลยนะแม่เนาะ
เห็นคนเขาพูดแถวนั้นเขาบอกว่าไทยกรุงเทพมาทำว่างั้น
ค่ะแสดงว่าเขาก็ได้เยอะเนี่ยเขามาทำให้อย่างดีเลยนะ
อืม ใช่ แต่เจ้าของที่เขาก็ไม่อยากให้คนมาเยอะหรอกเขาไม่อยากนั่น
โอ้ไม่อยากจะดังอะนะ
เออเขาไม่อยากจะดังอยากอะไรหรอก
ค่ะ
ขนาดจังหวัดยังไม่เผยเลยอ่ะถ้าใครเผยก็ไม่ต้องมาว่างั้น
ค่ะ อืม
ห้ามเข้าห้ามอะไรแล้วจะหยุดเลยว่างั้น
ค่ะ
เขาก็เลยไม่เผยเขาก็รู้กันใครรู้กันไอ้คนไปถูกเขาก็ปิดปากเงียบนั่นแหละ
อืม
นอกจากคนเคยไปแม่ก็เลยบอกโอ้
เขาก็ไม่อยากให้มันโดนปิดนะแม่เนาะจริง
คุณนายเขาก็เลยบอกว่าเขาเคยพาไปนั่นแหละตอนนั้นอ่ะ
ๆค่ะ
แม่ก็เล่าให้ฟังว่าเขาดังอะนะเดี๋ยวเนี้ยไปดูมา ไอ้เพื่อนอีกคนพาไปว่าเขาไปแก้บน
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยแม่ก็เลยบอกว่า ไปกับเขา ก็เลยไปกับเขานั่นแหละ
อืมจ้ะแม่
ก็ลองดู
ค่ะ
เพราะเลขมันก็ไม่กี่ตัวหรอก
ใช่ค่ะแม่
เลขพวกนี้ไม่ค่อยกี่ตัวก็เลยแม่ว่าเดี๋ยว โทรไปบอกแอดว่าไอ้เลขใบที่3มาก็เลยจะบอกต่อ
ค่ะ
นั่นแหละแต่มันก็ตรงกับใบที่3อยู่นะเนี่ย
ตรงกับใบที่สามแล้ว
80เนี่ย
ใช่
80เนี่ยเนาะ
แล้วมันก็มาตรงกับเพื่อนอาจารย์จอยด้วยนะแม่ อืมค่ะ
80ล่างเนี่ย
ใช่ค่ะ
นั่นแหละแต่ว่าไอ้ของเลขซองมันบอกบนบนบวกล่างเนี่ย
จ้ะ
แต่ว่ามันวงมาเฉยๆไม่รู้มันวงอะไรวงบนวงล่างก็ไม่รู้แหละ
ค่ะ
แต่เรามาตีเอาเอง
ค่ะแม่
แต่ว่าคุณนายเขาก็รู้แล้วว่ามันเข้ามันอะไรแต่เขาบอกว่า
จ้ะ
เขาไม่ได้เล่นตามนี้แล้วเล่น
<laughs> ใจเดียวจริงๆเลยนะตอนนี้นะ
ลอตเตอรี่ เขาซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียว
จ้ะ
แต่ก็แม่ก็ไปบอกเลขเขานั่นแหละว่ามันมีอะไรบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วคุณนายก็บอกว่ามันก็ตรงของเขาอยู่ว่างั้น
อืมค่ะ
แกก็บอกตรงกับของเขาบ้างก็เลย ไอ้05ก็มี
ใช่ค่ะ
80ก็มีคุณนายเขาก็เลยว่าอย่างนี้
ค่ะ
เขาก็เลยไม่ได้สนใจเขาบอกเลขเขาก็ตรงอยู่
อืม ค่ะแม่ จ้ะ
จ้ะมันก็มีแค่นี้แหละลูก
อ่า ได้ค่ะเดี๋ยวทวนตัวเลขก่อนนะคะแม่คะ
จ้าจ้า
ทวนฉบับที่สามก่อนเนาะ
จ้า
เขาบอกว่าสามเลขติดบนล่าง สามเลขเด็ดติดบนล่างก็จะมี870
จ้า
จับคู่มาให้ก็จะเป็น87 89 85 80 07 97 83 86แล้วก็189นะคะ
จ้า189แล้วสงสัยบนนั่นแหละ
เขาก็วงมาให้87 89 85กับ80นะคะ
จ้า
ทีนี้เลขต้นสนก็จะมี718 80นะคะ
จ้า
อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น397กับ05
จ้า
จากคุณแม่ขอบคุณคุณแม่นะคะ
เหมือนจ้าเหมือนไอ้เขาก่อนน่ะ504กับ30
ค่ะ
914กับ31เนี่ย
อืมค่ะแม่
มันมาเข้าแบบนี้แต่ว่าเขาบอกว่ามัน
ค่ะ
งวดนี้มันเข้าตรงๆแต่บางงวดน่ะมันจะเข้าเลขตัดตีตัดซื้อเอา
จ้ะ
แต่พอดีเจ้านี้ไปเอามันมาได้ตรงพอดี
ค่ะ
เขาก็เลยมาแก้บนนั่นแหละแต่โดยมากเขาบนไว้จะทำตรงนั้นสร้างตรงนี้หรือ
อ๋อ
จะทำไอ้สวนทำศาลาห้องน้ำอะไรแถวนั้นเขาก็ทำ
อืม อืม
นั่นแหละ
โอ้ที่ตรงนี้ก็แรงอยู่เนาะแม่เนาะอืม
ใช่เขาก็ทำให้คนมากราบมาไหว้บูชาอะไรก็ว่าไปมาขอ อย่างอื่นไม่ใช่หวยก็มีมาขออย่างอื่นก็มี
จ้ะ อ๋อขออย่างอื่นที่เขาก็สำเร็จเนาะแม่
เขาก็ ใช่เขาสำเร็จ
โอ้ค่ะ
แต่เมื่อแม่ว่าแล้วแต่ดวงดอก แล้วแต่ดวงเราดอกดวงเราขึ้นมันก็คือเข้าถูกเวลาดวงเราไม่ขึ้นมันก็เข้าไม่ถูก
ค่ะ จ้ะแม่
ดวงใครดวงมันบางทีถอมาบักไกลก็อาจจะไม่ถูกก็ได้
อาจจะผิดหวังก็ได้เนาะ
อาจจะผิดหวังก็ได้ไม่แน่ไม่นอนดอก
อืม
ขนาดแม่อยู่ใกล้ๆย่าโมแท้ๆคนอื่นมาไกลๆเขายังได้ยังถูก
อ๋อแต่แม่ก็เคยก็สำเร็จอยู่นะยะโมอ่ะที่
ไอ้เรา สำเร็จอยู่แต่พูดเรื่องหวย
อ๋อ
<laughs> พูดเรื่องหวย
ค่ะ
หวยนี่แบบเราไม่มีโชคมันก็ไม่ได้ไง
อืม
แต่อย่างอื่นนี่มันก็อย่างว่าเนี่ย
เอาท่านก็บอก
โชคไม่โชคท่านก็ช่วย
ท่าน ท่านก็บอกแม่ตรงๆนี่ว่าแม่มีดวง
ใช่
ที่ตอนนั้นน่ะเออเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเงิน
บอกไปได้ก็ไม่ถูกหรอกเพราะว่าไม่มีโชคท่านว่าอย่างนี้
เออนั่นแหละเนาะเราจะก็
ตอนแม่ไปไหว้ขอหวยเห็นคนอื่นเขาถูกดี
ค่ะ
แม่ก็เลยเขาให้ไปไหว้ตอนตีเท่าไหร่เนาะแม่ก็ไป กับเพื่อนก็ไปขอไปไหว้
ค่ะ
ท่านก็บอกว่า ไม่มีดวงไม่มีโชคมันก็ได้ไปก็ไม่ถูกหรอกลูกว่างั้น
อืม
แม่ถึงว่าไปคนขายลอตเตอรี่ก็โอ้ยนอนขายแถวนั้นเลยมั้ง
<laughs>
<laughs> คือว่าขายดอกไม้นะขายหมดคืนดิ
อยู่นอนกินอยู่นู่นเลยนะอยู่นั่นเลยอ่ะ
เพราะว่า ใช่เขาเปลี่ยนกะกันน่ะ
อืมค่ะ
เปลี่ยนกะกันกะหนึ่งขายกลางวันกลางคืนไม่มีคนกันเขาก็นอนอยู่น่ะแต่ไม่แน่บางทีก็มีทัวร์มาจากอื่น
ใช่
มืดๆค่ำๆตี 1ตี 2ก็มานะ
อืมค่ะ
เขามาจากทางอื่นน่ะ
เปลี่ยนเวรกันเหมือนเซเว่นเลยเนาะแม่
ใช่เปลี่ยนเวรกันเลย
ค่ะ
เออ
จ้ะเอาคุณแม่
แค่นี้นะลูก
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
จ้าจ้า
จ้ะคุณแม่โชคดีนะคะ
จ้าจ้าลูกเดี๋ยวถ้ามีอะไรเด็ดๆก็จะโทรไปบอกหรอก
ค่ะ ได้ได้ค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ
จ้าจ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางนะคะ ของแถมฉบับที่3นะคะ ที่คุณแม่โคราชนำมาฝากนะคะ แล้วก็มีแนวทางเลขต้นสนนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเขา3ตัวตรงแล้วก็2ตัวตรงๆพร้อมนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ เอาก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางที่คุณแม่โคราชนำมาฝากนะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะถ้ามักแนวทางในชุดนี้ค่ะก็อย่าลืมนะคะนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมผู้ละใบ2ใบนะคะหาเทียถือรางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ